ข่าวดีสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระแล้วไม่มีเงินทุนนะครับ เพราะกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเนี่ยเขามีกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน และเขาปล่อยกู้นะครับสำหรับแรงงานอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์จะเป็นรายบุคคลหรือจะรวมกลุ่มก็ได้ โดยมีเงื่อนไขนะครับก็คือผู้กู้นั้นจะต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางาน โดยยื่นกู้ได้รายละไม่เกิน 50,000 บาทครับ หรือจะรวมกลุ่มกันมากู้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดรวมกันไม่น้อยกว่า 5 คนวงเงินกู้ก็ 200,000 บาท แต่หากรวมกลุ่มกันได้ตั้งแต่ 6 คนขึ้นไปครับ วงเงินกู้สูงสุด 300,000 บาท ที่สำคัญครับอัตราดอกเบี้ย 0% นาน 24 เดือนหรือ 2 ปีนะฮะ หากกู้เดี่ยวนะครับ ระยะเวลาผ่อนคืนก็ภายใน 2 ปี แต่ถ้ารวมกลุ่มกันมากู้นะครับ ระยะเวลาชำระคืนก็ภายใน 5 ปี สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ต้องยื่นคำขอกู้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 30 เมษายนนี้ครับ ที่สำคัญครับเมื่อกู้แล้วรับงานไปทำที่บ้านแล้วนะครับ กรมการจัดหางานเนี่ยเขาก็มีการส่งเสริมการตลาดนะครับนำสินค้ามาโปรโมทในรายการโทรทัศน์ ที่สำคัญมีการจัดทำเป็นแคตตาล็อกออนไลน์โปรโมทสินค้าให้อีกด้วยครับ เอาละครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ไปที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้เลย หรือเอาง่ายๆครับ โทรศัพท์สายด่วน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานครับ